อ่ะ เมื่อกี้เราพูดเรื่องไมค์หลักไมค์รองกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเป็นอะไรนะ เป็นอันนี้เป็นเหมือนโครงสร้างลำดับการพูดแล้วก็การเล่นเกมต่างๆ อันเนี้ยน้องไม่ต้องยึดติดมากก็ได้ แต่พี่พูดเป็นโครงๆให้ว่าค่ายเรามันจะทำประมาณเนี้ยนะ ก็คือขั้นแรกอะค่ายเรามันจะไม่ค่อยเล่นเกมกันตรงๆเว้ย ไม่ ไม่ใช่แบบเข้ามาแล้วบอกว่าวันนี้เราจะเล่นเกมอะไรอะจำควายกันอะไรเงี้ย มันจะไม่ มันจะแบบมีเรื่องอะไรบางอย่างเกริ่นเข้าก่อน อย่างเช่น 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 เกม เกมนี้แล้วกัน แท็กซี่ นะ มันอาจจะแต่งเรื่องว่า อ่ะ เนี่ยตอนเนี้ยหยุดโควิดมานานมาก ไม่ได้ไปไหนเลย เดี๋ยววันเนี้ยพี่จะพาน้องๆไปเที่ยวกัน แล้วไมค์รองอาจจะเสริมว่า ไปเที่ยวเหรอคะ ไปเที่ยวไหน ไปยังไงคะ อ่า ไมค์หลักก็จะตอบว่า ก็การจะไปเที่ยวใช่ไหม เราต้องมียานพาหนะ อะไรเงี้ย อ๋อ และยานพาหนะที่เราจะเอามาใช้วันนี้ก็คือ คือ แท็กซี่ อะไรเงี้ย ก็เป็นชื่อเกมไปนะครับ หรือว่าอาจจะบอกว่าการจะไปเที่ยวของเราเนี่ย มันมาในเกมที่มีชื่อว่า ว่า แท็กซี่ อะไรเงี้ย เราก็พูดชื่อเกม อ่ะ หนึ่งคือแต่งเรื่อง ว่าถามว่าทำไมต้องแต่งเรื่องคือ ถ้าเราเข้าไปเล่นเกมเลย มันอาจจะดูแบบตัดมูดไปหน่อยใช่ไหม การแต่งเรื่องมันก็ทำให้การเข้าไปเล่นเกม smooth ขึ้นหน่อยหนึ่ง หรือใครแต่งเก่งๆก็อาจจะ smooth มากก็ได้นะครับ โอเค แต่งเรื่องเข้าเกม พูดชื่อเกม จากนั้น ก็ถึงขั้นตอนนำเกมสอน นำเกมก็คือการสอนวิธีเล่นเกมอะนะ ก็จะเข้าไปในอันเนี้ย ตามที่เราซ้อมกันมาแบ่งบทกันมา แบ่งบทกันมายังไงก็พูดไปประมาณนั้น ประมาณนั้นหมายถึงประมาณที่แบ่งกันมานะ โอเค จากนั้นพอเราสอนเล่นเกมเสร็จแล้ว ตัวเราเองที่เป็นคนคิดเกม เป็นคนซ้อมเกมกันมา เราเข้าใจอยู่แล้วเว้ย แต่ว่าน้องที่มันฟังเกมอ่ะ มันอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ บางคนมันจะอาจจะเล่นครั้งแรกอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องถามว่า น้องๆเอ๊ะหรืออ๋อ น้องๆเอ๊ะหรืออ๋อเป็นประโยคถามความ เข้าใจว่าเข้าใจไหม ถ้าเข้าใจให้ตอบว่าอ๋อ ถ้าไม่เข้าใจให้ตอบว่าเอ๊ะ โอเคไหม ไม่เข้าใจตอบเอ๊ะ เข้าใจตอบอ๋อ จะได้รู้ว่าน้องคนไหนมันไม่เข้าใจ แล้วพอเจอน้องที่ไม่เข้าใจนะ สมมติมีคนน้องบอกว่าเอ๊ะ เราก็ต้องเข้าไปถามว่าน้องเอ๊ะตรงไหน ไม่เข้าใจตรงไหน แล้วเราก็อธิบายซ้ำไป โอเคนะ ถ้าเอ๊ะ อธิบาย จุดที่ ไม่เก็ตนะ โอเค แล้วพออธิบายเสร็จปุ๊บ ให้เราถามประโยคเนี้ยอีกหนึ่งรอบ เพื่อเช็คให้ชัวร์อีกรอบหนึ่ง ส่วนใหญ่มันก็จะเอ๊ะกันแค่รอบเดียวนะ ไม่ค่อยเอ๊ะสองรอบหรอก โอเค ถ้าน้องๆออกกันหมดแล้วก็ไปเล่นเกมกัน โอเค โอเค ก็ถึงช่วงเล่นเกมก็เล่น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 ไป จากนั้นพอเล่นเกมเสร็จปุ๊บ เราก็มา สรุป ผลของเกม อันนี้คือสรุปผลแบบ แพ้ชนะอะ บางเกมมันไม่มีแพ้ชนะน้องอาจจะ ตัดทิ้งไปก็ได้ตรงนี้นะครับ โอเคนะ เสร็จแล้ว พอเราสรุปผลเสร็จ เราก็มาที่ ถามน้องๆถึงสิ่งที่ได้จากเกม ว่าน้องๆเล่นเกมเนี้ยไปอะ น้องๆได้อะไรบ้าง คำตอบก็อาจจะหลากหลายแล้วแต่น้องแต่ละคนนะ สมมุติว่า มันจะมีน้องบางคนที่แบบตอบกวนตีนอะ ตอบที่มัน เกมนี้แม่งไม่น่าได้อันเนี้ย แต่เราก็ เราก็จะไม่ขัดน้อง ก็จะแบบเราก็จะไหลไปเรื่อยๆแบบ ถ้ามันพีคมากๆแบบคำตอบแปลกมากๆ เราอาจจะเล่นเป็นตลกไปเลยก็ได้ แบบตามน้ำน้องมันไป โอเคนะ อันนี้คือถาม สิ่งที่น้องได้จากเกม และสุดท้าย ก็จะเป็นการสรุปเกม ไม่ใช่สรุปเกมดิ สรุปสิ่งที่ได้จากเกม ตรงเนี้ยเราจะเป็นคนคอยสรุป อาจจะสรุปจากสิ่งที่น้องๆตอบมาก็ได้ อย่างเช่น น้องบีมตอบว่าอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ก็ถูกต้องเลย น้องดาวิต้าตอบอย่างนี้ถูกต้อง น้องเนยตอบแบบนี้ก็ถูกต้องเลย แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่เราเตรียมมาจะสรุปอ่ะ มันนอกเหนือจาก ที่น้องๆ เขา พูดแล้วอ่ะ เราก็อาจจะบอกว่า และอีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากให้น้องรู้ไว้ก็คือ เกมเนี้ยมันได้อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็คือการสรุปเกม แล้วก็โครงสร้างเกมของค่ายเราส่วนใหญ่จะเล่นประมาณนี้นะครับ แต่งเรื่อง โยงเรื่องเข้าแต่งสตอรี่มา บอกชื่อเกม แล้วก็นำเกมสอนวิธีเล่นเนาะ แล้วก็เช็คน้องว่าน้องเข้าใจจริงเปล่าว่าเอ๊ะหรืออ๋อ ไปเล่นเกม สรุปผลถามสิ่งที่น้องได้ แล้วก็สรุปเกมจากพวกเรา สรุปสิ่งที่ได้จากเกมนั้นๆ โอเคนะ โอเค แค่นี้ โอเค โอเค เดี๋ยวมาต่อกัน